ข้าวกันค่ะ เมนูที่จะทำนั่นก็คือ บวบหอม ผัดไข่ <laughs> กับข้าวมื้อเย็นวันนี้ หนูแหม่มจะทำไม่เยอะนะทำกินแค่คาบนี้คาบเดียว กับลูกชายจ้า กินกับลูกชายก็จะเอาประมาณนี้แหละไม่ต้องเยอะมากเนาะลูกเนาะ หั่นเป็นแบนๆนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปผัดใส่ไข่ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยฟินอย่างนี้แหละ ขอทำก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำด้วยกัน มันจะอร่อยมากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ขอหั่นก่อนค่ะ ขอหั่นก่อนมันแบบว่ามันอ่อนมาก แบบว่ามันอ่อนมากโอ้ใส่ผิดทาง ใส่ผิดทางอันนี้จะใส่ไข่ อันนี้จะใส่ บวบหอม คนดู
พัน
ดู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  ดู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  เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะเพราะว่า กินบ่อยหลายมันก็เบื่อ ก็อยากกินแบบไม่แน่ มันก็เลย บ่ได้กินดูมันก็เลยคืออยากกินเวลามัน แบบ
พัน
ไม่ได้ซื้อกับข้าวมาไข่อยู่ร้านข้างๆร้านขายของชำที่หมู่บ้านเนาะเขาก็ต้องมีไข่แน่นอนแหละ
ไอพัน
เราก็เลยต้องไปซื้อ ไข่มา20 บาทได้4 ฟองฟองละ5 บาท เอามาเฮ็ดกับข้าวกินก็ได้มื้อหนึ่งพอเด้คาบหนึ่งอะไหนพอเด้นะประหยัดไปอีก <laughs> ประหยัดอีกแล้วที่สำคัญเราก็ ไม่ค่อยอยากจะกินข้าวตอนเย็นมากสักเท่าไหร่กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินได้เรียบร้อยอันนี้มันเหลือเอาไว้กิน ทำเมนูพรุ่งนี้ไปทำบุญที่วัดด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระนะจ๊ะวันเสาร์ด้วยค่ะทุกคน ทำบุญเสร็จเราก็จะได้ไปขายของต่อเพื่อจะได้ขายดีๆเฮงๆปังๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวหนูแหม่มจะพาทุกคนไป เฮ็ดกับข้าวกินกันจ้ะดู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  โอ้ โอ้สงสัยจะหิวข้าวมากละ
ของบ่ได้ห้อง มันเป็นไร
บอก
อยากกิน
ตั้งเตาจุดแก๊สค่ะ ว้าว รอให้กระทะมันร้อนก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำมัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หรี่ไฟลงนะทีเนี้ย อย่าใช้ไฟแรง ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เพราะไม่ให้บวบมันแบบไหม้ตอนสุกเนาะ โอเค ระหว่างนั้นเราก็จะมาใส่ผงชูรส ผงที่เราเตรียมไว้แล้ว ก็จะมีน้ำตาล แล้วก็รสดี แล้วก็เกลือนิดหน่อย พริกป่นนิดหน่อย แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย คนให้มันเข้ากัน รออีกประมาณสัก 5 นาทีนะคะทุกคน รออีกประมาณสัก 5 นาที เราก็จะได้กินกับข้าวอร่อยๆ ฝีมือหนูแหม่มเองจ้า แค่นี้ก็ได้ที่แล้วค่ะทุกคน ไม่ต้องให้มันสุกจนเกินไป เดี๋ยววิตามินซีมันจะออก วิตามินจากบวบอ่ะมันจะออก แล้วมันจะไม่ได้คุณค่าทางอาหาร แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูกับข้าวของเราวันนี้ ผัดบวบใส่กับไข่ <laughs> ไปกินข้าวกันค่ะทุกคน เลิฟๆ ทุกคนนะคะ อย่าลืมใครชื่นชอบเมนูอาหารแบบนี้ก็เอาไปทำได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณมากและก็สวัสดีค่ะ